เรียบร้อยครับ คารมคารมคารมไปแล้วไปแล้ว โอ้ คารมไหม ทุบทุบทุบ อ๋อเถียงอยู่ประมาณ10 นาทีครับ อ๋อ ปลานี่ไหม มันซ่อนคารมนกปลานี่ครับ ปลา บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา บ่รู้จะเป็นต่อบ่นะแต่คารมนี่โพดแล้วครับ นกต่อผมได้ ความหนึ่ง บักนี้ได้สองได้สาม นกต่อบ่ทันเลย ปะโถวะ เอาภาพไปเบิ่งครับ จัดอีกแล้วครับ บักหลอดจัดแต่เช้าเลย หลอดไม่ทำให้ผิดหวังครับเอา เช้านี้ก็มาแล้วครับแต้มแรก รอติดตามตอนต่อไปครับ ไปฮะ ใหญ่ไหมเปลี่ยนหลักหลอด แก้ว เบิ่งไว้ยังสิอีกเด้อหลอดสุดยอดสุดยอดครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ